ค่ะก็ต้องบอกว่าต่อเนื่องกันที่ประเด็นนี้นะคะ
ครับ
การที่ออกมายอมรับของประธานศาลรัฐธรรมนูญนะคะเกี่ยวกับความผิดพลาดในคำตัดสินของนายสมัครสุนทรเวชนะคะรวมทั้งการเปิดเผยเบื้องหลังการยุบพรรค3พรรคการเมืองว่าอาจจะไม่ได้พิจารณาจากข้อกฎหมายเป็นหลักแต่ว่าเป็นเพราะว่าต้องการระงับความวุ่นวายในบ้านเมืองทำให้เกิดนะคะ คำถามตามมาถึงมาตรฐานการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะคะซึ่งวันนี้เราจะไปฟังความเห็นเรื่องดังกล่าวนะคะจากคุณจาตุรนต์ฉายแสงอดีตรักษาการหัวหน้าพรรคไทยรักไทยค่ะซึ่งขณะนี้อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณจาตุรนต์คะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ฮือฮาพอสมควรแล้วก็สิ่งที่ตามมาก็คือเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาในเรื่องนี้นะคะมองอย่างไรคะคุณจาตุรนต์คะที่คุณวสันต์เองเนี่ยออกมายอมรับด้วยตัวเองว่าคำวินิจฉัยอดีตนายสมัครสุนทรเวชอาจจะเป็นคำวินิจฉัยที่ผิดพลาด นะคะบอกว่าเนื่องจากเอาข้อกฎหมายขึ้นมาวินิจฉัยก่อนแล้วก็เอาข้อเท็จจริงเนี่ยมาพิจารณา
คือเฉพาะตรงที่บอกว่าเอาข้อกฎหมายขึ้นมาวินิจฉัยก่อนแล้วค่อยมาถกเถียงเรื่องข้อเท็จจริงเนี่ย
ค่ะ
เฉพาะตรงนี้มันก็เป็นปัญหาในแง่ของ ลำดับขั้นตอนนะ
ค่ะ
ซึ่งฟังดู ก็ยัง ไม่ร้ายแรงเท่ากับ ถ้า อ่านคำอธิบายหรือคำอภิปรายของคุณวสันต์ให้ตลอดตั้งแต่ต้นจนจบ
ค่ะ
นะก็จะเห็นความ ร้ายแรงของปัญหา ในการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญ ก็คือการที่ จริงๆแล้วการที่เอา ข้อกฎหมายขึ้นมาก่อน แล้วค่อยเอาข้อเท็จจริงมาถกเถียงเนี่ยมันเป็นเรื่องของ การทำแบบ ลุกลี้ลุกลนรวบรัด มันเกิดมาจากความลุกลี้ลุกลนแล้วก็ เกิดมาจากการที่ มีธงว่าจะตัดสินเพื่อ จัดการกับปัญหาทางการเมืองอย่างไร
ค่ะ
ดูจากกรณีที่ตัดสินยุบพรรค3พรรค ซึ่งคุณวสันต์พูดอธิบายเองก็จะเห็นชัดเจนว่า เรื่องมันน่าจะเป็นแบบเดียวกัน
ค่ะ
กับกรณีของ คุณสมัครนะครับก็คือว่า เขาตัดสินยุบพรรคเนื่องจากเห็นว่า มันมีความขัดแย้งกัน
ค่ะ
นะ เพื่อให้บ้านเมืองเดินต่อไปได้
อืม
ก็เลย ต้องตัดสินยุบพรรค ถ้าหากว่า บ้านเมืองไม่เป็นไปด้วยความเรียบร้อยก็คงไม่สั่งยุบพรรค
อืม
ซึ่งความจริงความเห็นอย่างนี้ก็แปลกนะครับ ผมดูว่า รัฐธรรมนูญก็เขียนไว้ในลักษณะที่ เมื่อกรรมการบริหารทำผิดเสียเองแล้วเนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญก็คงต้องยุบพรรคล่ะ
ค่ะ
ถ้าว่าไปแล้วมันก็ผิดที่รัฐธรรมนูญและผิดที่ศาลถ้าศาลรัฐธรรมนูญจะมีปัญหาบ้างก็คือว่าไม่ได้พิจารณาต่อเลยคือกกต.ว่ายังไงมาก็ว่าอย่างนั้นต่อไปเลยแล้วก็ยุบตามตัวหนังสือไปเลย
อืม
แต่พอมาฟังคำอธิบายของคุณวสันต์แล้วจะเห็นได้ชัดว่าเขาไม่ได้ดูเรื่องข้อกฎหมาย ไม่ได้ดูเรื่องข้อเท็จจริงอะไรเขาดูกันว่า บ้านเมืองมีความขัดแย้งนะและในขณะนั้นก็คือ มีการ ยึดสนามบินอยู่
ค่ะ
วุ่นวายก็เลยสั่งยุบพรรคซะเลยเพื่อให้เกิดความเรียบร้อยก็คือจะได้พันธมิตรจะได้เลิกจะได้กลับบ้าน
ค่ะคุณจาตุรนต์กำลังจะบอกว่าค่ะ
อันนี้ก็เป็นกา ร ตัดสินโดยเอาปัญหาทางการเมืองมาเป็นหลัก
อืมค่ะ
คือยอมไม่ต้องดูเรื่องความถูกต้อง ทางกฎหมายและหลักนิติธรรม หลักของความยุติธรรม
ค่ะ กำลัง
โดยเอายอมเสียหายเรื่องว่าจะยุติธรรมไม่ยุติธรรมไม่เป็นไร
อืม
ขอให้แก้ปัญหาทางการเมืองได้ทีนี้แก้ปัญหาทางการเมืองที่ว่าเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นเท่ากับเป็นการ ยอมหรือสนับสนุนการเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ไม่ถูกกฎหมายด้วย
ค่ะ
ก็คือแทนที่จะมาคิดว่าจะทำยังไงกับคนที่ยึดสนามบินซึ่งผิดกฎหมาย
อืม
กลายเป็นว่าทำไงให้พวกนี้เลิกโดยการไปปลดนายกซะการยุบสามพรรคการเมืองจริงๆคือการปลดนายกรัฐมนตรีนะครับเพราะว่า
อืม ค่ะ
เมื่อยุบพรรค พลังประชาชนแล้วเนี่ย นายกรัฐมนตรีในขณะนั้นคือคุณสมชายก็ต้องพ้นจากความเป็นนายกเพราะว่าถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง5 ปีหลังจากพรรคพลังประชาชนถูกยุบ
ค่ะ
มันเป็นการเอาเรื่องทำเรื่องที่ไม่มีหลักมีเกณฑ์เข้าไปแก้ปัญหาความไม่มีหลักมีเกณฑ์เอาเรื่องความไม่ยุติธรรมเข้าไปแก้ปัญหาการละเมิดต่อกฎหมายการไม่เคารพต่อกฎหมาย
อืม
ทีนี้พอจากกรณีนี้เขาพูดไว้อย่างนี้มันก็นึกภาพออกได้ทันทีว่าการตัดสินคดีของคุณสมัครก็เป็นไปทำนองเดียวกันก็คือจะแก้ปัญหาเรื่อง การยึดทำเนียบอยู่
ค่ะ
ความขัดแย้งมีการยึดทำเนียบอยู่ซึ่งอันนี้เกิดก่อนกรณีของท่านสมชายแต่บังเอิญคุณวสันต์พูดสลับกันนะ
อืมค่ะ
เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ย มันก็คงทำนองเดียวกันอีกก็คือว่าต้องการจะรีบแก้ ปัญหาทางการเมืองแก้แบบของเขานะ
ค่ะ
แบบของศาลรัฐธรรมนูญ คือให้จะได้ยุติซะจะได้หมดปัญหาไปคือ จัดการกับรัฐบาลใช่เลยเพราะการชุมนุมนั้น
อืม
ขับไล่รัฐบาลใช่ไหม แล้วก็เลยรีบทำกันอย่างที่บอกว่าสุกเอาเผากิน
ค่ะ อืม
สุกเอาเผากินที่ว่ามันจึงไม่ใช่เป็นเพียงการ เรียงลำดับการเขียน
ค่ะ
แต่มันเป็นสุกเอาเผากินในแง่ว่า ต้องการจะจัดการกับรัฐบาลเอาคุณสมัครออกซะแล้วก็หาทางเขียนกันยังไงก็ได้เพื่อให้เอาออก นี่ผมตีความคำอธิบายของคำอภิปรายของคุณวสันต์อย่างนี้นะ
ค่ะ
ซึ่งก็เท่ากับเป็นการแสดงให้เห็นว่าศาลรัฐธรรมนูญนี้ไม่ได้มีหลักมีเกณฑ์ไม่ได้คำนึงถึงหลักนิติธรรม
อืม
แล้วก็เข้ามาก้าวก่ายแทรกแซงการเมืองอย่างลุแก่อำนาจ
ค่ะ
อย่างชัดเจนถ้าจากคำอธิบายของคุณวสันต์
ก็ถือว่า ศาลรัฐธรรมนูญก็คือใช้สถานการณ์ในห้วงช่วงเวลานั้นนะคะปัดความรับผิดชอบก็คือว่าสั่งยุบ สั่งปลดนายสมัครสุนทรเวชซะเรื่องจะได้จบณในเวลานั้นใช่ไหมคะ
ครับครับแล้วก็ต่อมาก็
อืม
ยุบพรรค3 พรรคเพื่อจะปลดคุณสมชายออกอีก
ค่ะ สมชายค่ะ
นะโดยไม่ต้องคำนึงว่า อะไรถูกอะไรผิดเหมือนกับที่เขาไม่ต้องคำนึงว่า
อืม
จะเขียนลำดับเกินยังไง
ค่ะก็เป็นการตัดสินหลักเกณฑ์เดียวกันกับกรณีที่ปลดนายสมัครก็คือวิธีการยุบพรรคสามพรรคนี่ก็คือวิธีการเดียวกันเลย ในมุมมองของคุณจาตุรนต์
ก็วิธีการ
ค่ะ
เนี่ยมัน จะเรียกว่าวิธีการหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่หมายถึงการ
อืม ค่ะ
ต้องการเข้าไปจัดการกับการเมืองโดยไม่ต้องคำนึงถึงว่าความถูกต้องหลักการทางกฎหมายเป็นอย่างไร
ค่ะ
นะอันนี้นี่เป็นภัย ร้ายแรงของ สิ่งที่เขาเรียกกันว่าตุลาการภิวัตน์
อืมค่ะ
นะซึ่ง มีความหมายกลายเป็นว่าไม่ใช่การ วิวัฒนาการหรืออภิวัตของฝ่ายตุลาการแต่เป็นการที่ฝ่ายตุลาการเข้ามาแทรกแซงจัดการกับการเมือง โดยไม่คำนึงถึงความถูกต้อง ของระบบของหลักการประชาธิปไตยและหลักนิติธรรม
ค่ะ ทีนี้การออกมายอมรับความผิดพลาดในคำวินิจฉัยของประธานศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ก็หมายถึงว่าประธานศาลรัฐธรรมนูญสะท้อนให้เห็นถึงอะไรบ้างคะจะคืนความเป็นธรรมเนี่ยให้เรื่องที่เกิดขึ้นนี้ได้อย่างไรบ้างในมุมมองของคุณจาตุรนต์
เท่าที่ดูแล้วจะไม่มีทางคืนความเป็นธรรมได้
ค่ะเพราะอะไรคะ
เพราะว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ก็เป็นที่สิ้นสุดไปแล้ว
ค่ะ
และความเห็นขณะนี้ก็เป็นเพียงความเห็นของประธานเป็นความเห็นของประธานศาลรัฐธรรมนูญซึ่งก็เป็น ประธานของศาลรัฐธรรมนูญแล้วล่ะนะแต่ว่า ก็เป็นคนคนเดียวแล้วก็เป็นการพูดในวง เสวนา
ค่ะ
ไม่อาจไปมีผลหักล้างคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญได้
อืม
ก็เป็นเพียงการแสดงให้เห็นว่า ระบบของเรานะครับตั้งแต่รัฐธรรมนูญกลไกตามรัฐธรรมนูญคือศาลรัฐธรรมนูญเป็นต้น
ค่ะ
มีปัญหาทำให้บ้านเมืองเนี่ยได้เกิดความเสียหายมาอย่างไร ได้ทำลายหลักนิติธรรมกันไปอย่างไร ได้ทำให้บ้านเมืองยิ่งขัดแย้งมากมาย จนทุกวันนี้อย่างไร
ค่ะ
แล้วเราก็ต้องมาช่วยกันคิดว่าถ้าอย่างนี้จะแก้รัฐธรรมนูญกันยังไงจะจัดบทบาทของศาลรัฐธรรมนูญกันใหม่อย่างไร นะครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องที่ต้องคิดอันนี้แต่จะไปคิดว่าถ้าอย่างนั้นคืนความยุติธรรมให้พรรคการเมืองให้ศาลให้คุณสมัครเนี่ย
อืม
ผมเชื่อว่าทำไม่ได้หรอก
โอกาสเป็นไปไม่ได้
ทำไม่ได้แน่ๆ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าทำไม่ได้แน่ๆ
อืม แล้วทีนี้ต่อไปนี้นะความน่าเชื่อถือของศาลรัฐธรรมนูญที่จะวินิจฉัยหรือว่าตัดสินคดีต่อๆไปเนี่ยถ้าสมมติว่าประชาชนหรือว่าคนทั่วๆไปมองเนี่ยเขาจะให้ความไว้วางใจได้อีกต่อไปหรือไม่คะคุณจตุรนต์
ก็แย่ลงไปอีก
อืม
นะครับความน่าเชื่อถือของศาลรัฐธรรมนูญนั้นน้อยอยู่แล้วนะครับเพราะศาลรัฐธรรมนูญได้ทำลายตัวเองอย่างต่อเนื่องมา
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เมื่อประธานศาลรัฐธรรมนูญมาพูดอย่างนี้ มันก็สะท้อนให้เห็นว่าวิธีคิดของตุลาการรัฐธรรมนูญเป็นกันอย่างไร
ค่ะ
ซึ่งก็ทำให้ความ น่าเชื่อถือที่มีน้อยอยู่แล้วเนี่ยยิ่งน้อยลงไปใหญ่
อืม
มันก็ทำให้เป็นวิกฤตแบบหนึ่ง
ค่ะ
คือประเทศที่ มีระบบที่ให้ ศาลรัฐธรรมนูญเข้ามาจัดการกับการเมือง เป็นองค์กรที่มีอำนาจสูงสุดที่จัดการกับพรรคการเมืองจัดการกับ
อืม ค่ะ
ฝ่ายบริหารหรือบุคลากรที่สำคัญสำคัญ
อืม
ได้
ค่ะ
โดยตัวศาลรัฐธรรมนูญนั้นโดยตัวรัฐธรรมนูญก็มีปัญหาและโดยศาลรัฐธรรมนูญมีปัญหาความไม่น่าเชื่อถือความ ไร้หลักไร้เกณฑ์นะ
ค่ะ
มันก็เป็นวิกฤตของประเทศ
อืม เป็นไปได้ไหมคะอนาคตเนี่ยจะมีการยุบเลิกศาลรัฐธรรมนูญไป
คือ ก็คงมีคนคิดนะครับแต่ท่านในความเห็นผมเนี่ยในระบบที่มีศาลรัฐธรรมนูญมีรัฐธรรมนูญ
ค่ะ ค่ะ
ก็ควรมีศาลรัฐธรรมนูญเพียงแต่ว่าเราต้องกำหนดที่มาให้ถูกต้ององค์ประกอบและอำนาจหน้าที่
อืม
ให้ถูกต้องรวมทั้งกำหนดการตรวจสอบศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ให้ชัดเจนไม่ใช่ปล่อยให้ตรวจสอบอะไรกันไม่ได้
อืม
หรือตรวจสอบโดยองค์กร ที่ ต้องเกรงใจศาลรัฐธรรมนูญเพราะว่าศาลรัฐธรรมนูญ หรือฝ่ายตุลาการนี้มีอำนาจในการแต่งตั้งเขาเช่
ค่ะ อืม
นสวเป็นต้น
ค่ะ
สมาชิกวุฒิสภาเป็นต้นนะครับ
ก็สามารถให้ตรวจสอบได้
ระบบการตรวจสอบเนี่ยมันตรวจสอบ ไม่ได้ตรวจสอบกันไม่ได้เพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าจะแก้ปัญหานี้ทั้งระบบก็คือต้องดูเรื่อง รัฐธรรมนูญว่าด้วย ที่มาของศาลรัฐธรรมนูญอำนาจหน้าที่
ค่ะ
การตรวจสอบ การเชื่อมโยงกับประชาชน นะครับต้องมีการ
ค่ะ
แก้ไขในสิ่งเหล่านี้
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณจาตุรนต์ฉายแสงมากๆนะคะที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ